สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับศาสตราจารย์บีอีกหนึ่งครั้งนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยน้อง Eyeyabee นะคะ สร้างเครื่องบินไปแล้ว และเหมือนจะไปไม่ได้ไกลเลย <laughs> วันนี้ศาสตราจารย์บีคนนี้นะคะ จะมาสร้างรถกันบ้าง Engine เรามี Engine Engine วางตรง อ๋อ วางข้างหน้านี่เลย เครื่องยนต์นะคะ วางข้างหน้าเลย เออ นี่คือรถเริ่มต้นของเราที่เขาให้เราขับนะคะ ตอนนี้รถอาจจะเป็นแบบนี้นะ แต่ตอนหลังรถเป็นยังไงไม่รู้แหละ <laughs> ขับรถเลย ไป เออ <laughs> พึ่งขับรถ <laughs> เอ้ย เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เหมือนเดิม โอเคไป เอาแค่เนี้ย เรามีเงินอยู่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะ ยี่สิบเอ็ด เหรียญเราซื้ออันนี้ได้อันหนึ่งเหรอ น้ำมันที่หกสิบเลยนะคะ อ่ะ เราซื้ออันนี้ก่อนไหม เนี่ย เขาเรียกว่ามีที่วางขา <laughs> ไปเลย ขับรถต่อ ว่าไปได้เท่าเดิม เพราะว่าไอ้ไม้อันเนี้ยเผลอๆจะทำให้เราช้าลงด้วยนะคะ เนี่ย เออ ดูดิ <laughs> เออ ได้ยี่สิบสอง เมื่อกี้ได้ยี่สิบเอ็ด มาค่ะ เรามีตังค์หกสิบสามเหรียญแล้ว สิ่งที่เราจะซื้อนี่ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเนี่ยจะช่วยให้เราไปได้ไกลขึ้นนะคะ อ่า ส่วนอันเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราไปได้เร็ว ไปด้วย โอเคได้เลย เห็นไหม ทุกคน รถเราเนี่ยยังไม่ทันแบบ ยังไม่ทันได้มีอะไรเลย เห็นว่ามีผู้โดยสารและ แสดงว่าเราเนี่ยมีแวว ดูหน้าตาที่น่าเชื่อถือ ใครๆก็อยากไปด้วยทั้งนั้นแหละ ไปเลย เอาไปด้วยกันเร็ว <laughs> ทำไมเขาไม่ไปกับเราอ่ะ นี่นี่ดูกระดุมตรงนี้นะคะ ความไกลที่สุดเมื่อกี้ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะ เดี๋ยวกันนะ เรามีล้อเพิ่ม แต่ว่าน้อยลงคืออะไร ไม่ใช่แหละ แปลกๆนะศาสตราจารย์ ฮะ สงสัย Eyeyabee จะทำมาดีกว่าแน่เลยเนี่ย ยอมแพ้เขาได้ไง ใครจะมายอมแพ้กันวะ รอดูก่อนนะไอ้หนู สิ่งที่เราอยากจะ renovate ก็คือทั้งคันเลยค่ะทุกคน อ่า เราเริ่ม renovate ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ทุเรศทุรังไปมากกว่านี้ การสร้างรถเนี่ยเราต้องมีอันนี้ เออ นี่คือหลังรถเรานะคะ ก้อนไหนเดียวเนี่ยวางตรงนี้ อันนี้คือวางสำหรับที่นั่งนะ ทำไมรถเราแปลกๆอ่ะ อันนี้คือไม่มีทรงไม่มีอะไรเลยอ่ะ ถ้ารถเราไม่ต่อกันมันจะไปได้ปะ วาง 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 แล้วก็ที่นั่งเราวางตรงนี้เลยค่ะ เฮ้ย เป็นไง รถเราแบบมันขาดไม้อ่ะ <laughs> มันขาดไม้ในการต่อ ขับรถไม่พบเครื่องยนต์ วางเครื่องยนต์ เสียดายอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอโทษ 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 <laughs> ติดเล่นเกิน นี่ อันนี้เราเติมตรงนี้ อ่า รถใหม่ รถใหม่แบบสับ <laughs> สับอะไร ไป เออ อย่างน้อยรถเราไม่เป็นรูปร่างแบบเริ่มต้นแล้ว อันนี้เราสร้างเองเป็นรถแบบจินตนาการเรา นี่เห็นไหม เฮ้ย ไปได้ไกล ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สี่ร้อยเจ็ด เหรียญแล้วค่ะ มาเลย เราต้องการซื้อบล็อกพวกนี้นะคะ แล้วก็ซื้อถังน้ำมัน อ่ะ ถังน้ำมันนี่มาก่อนเลย มีหนึ่งอันด้วย เครื่องยนต์มีสองอัน เราซื้อมา เริ่มจากนี้ อ่ะ เราเริ่มสร้างห้องเครื่อง ทุบอันนี้ทิ้ง อ่ะ แล้วเราสร้างนี้ นี่ เป็นยังไง สมดุลแล้วทุกคน เห็นป่ะ มีใต้ท้องรถด้วย ไปหมุนโอ้ยแรงแรงแรง เรียบร้อย โอ้โห มาถึงตรงกลางนะคะ รถเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น เขาเรียกว่า ฟอร์มูล่าวัน <laughs> นายเป็นผึ้งเหรอ <laughs> นายเป็นผึ้งเหรอ ใช่ ครับ <laughs> เราเป็นผึ้ง ใช่ครับ ปึ๊บ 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 อ่า มาแล้วกระโปรงรถทุกคน กระโปรงรถ แปดสิบสอง แปดสิบสอง เนี่ยซื้อน้ำมันเพิ่ม วางตรงนี้เลยค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราค่อยซื้อบล็อกเพิ่มนะคะ ขับรถ เย้ เราได้น้ำมันเพิ่ม เราไปได้ไกลขึ้นมากขึ้นแน่นอน จากหกสิบแปดเหรียญเราจะได้เท่าไหร่ มาดูกัน เฮ้ย ขึ้นเนิน เฮ้ย เราขึ้นเนิน <laughs> ใกล้ประสบความสำเร็จแล้ว มาตอนนี้เรามีสองร้อยแปดสิบแล้วค่ะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เราลองซื้อน้ำมันมาดูค่ะ น้ำมันน้ำหนักสูงมาก แต่มีแก๊สเพิ่มขึ้น อุ้ยแสดงว่ารถเราจะหนัก เราอาจจะไปแบบเร็วมากไม่ได้แล้ว แต่ว่าเรามีน้ำมันเพิ่ม โอ้ my god ถังใหญ่มาก อ่ะ เราลองดูนะคะ เมื่อกี้เราขับรถไปได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท อ่ะ ลองดูซิ รอบนี้ ไปเลย โอ้ย เออ ไปตรงๆ ไปตรงๆ น้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะ ว้าว เฮ้ย เราได้พุ่งแล้ว ไม่ ไม่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ จะซื้อล้อเพิ่มนะคะ ล้อสองล้อเลย ล้อใหญ่ๆ ล้อดีๆ อืม เรารอบนี้เราไม่ขึ้นเนินแล้วกัน เดี๋ยวทำไมรถหมุนแบบนี้ ไม่ <laughs> หมุนเป็นลูกข่างเลยชาติไหนถึงเนี่ย ไป เฮ้ย มีผู้โดยสารรอบนี้ มาด้วยการยืนดีๆ ไอ้หนุ่ม เออ ไม่ต้องขึ้นเนินแล้วก็มาได้ไกล หุ้ย เรามาได้ไกลมากทุกคน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดกระดุมเนี่ย เครื่องยนต์ใหม่เนี่ย ตั้งงานเลย เออ ตั้งงานเลย ไม่เป็นเบี้ยวอ่ะ ช่างมัน มาฮะ โอ้โห อุ้ย รถแรงมาก ทุกคนรถแรงมาก ไปเลย วู้ เดี๋ยวอย่าหมุน อย่าหมุน ไม่ โคตรเบื่อเลย บังคับรถให้อยู่ รถเราแรง อ่า โอเค ตรงไป ตรงไป รถมันเบี้ยวเองนะคะทุกคน เราต้องคอยบังคับอะ ว้า ไม่ เราซื้อบล็อกบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ซื้อบล็อกมานะคะ แล้วก็ซื้อพวกนี้ด้วย แล้วเรามารังสรรค์รถเราให้มันดูดีกว่านี้ที เราต้องทุบอันนี้ออกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ล้อเอาออกมานะคะ แล้วก็วางแผ่นนี้ให้มันสมดุลกัน ตอนนี้ที่นั่งเราค่อนข้างเบี้ยว วางล้อไป ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ปิดข้างๆรถ เฮ้ย เฮ้ย รถเราเลิศเลอขึ้นน่ะ รถเอียงเพราะถังน้ำมันเปล่าเอาถังน้ำมันไว้ตรงกลางสิ อ่ะ เรียบร้อย ไปค่ะ ขับรถกัน เย้ เอ้ย รถเราไม่ค่อยเอียงแล้ว เฮ้ย รถเราไม่เอียงแล้วค่ะ นี่ ขับรถถูกกฎฟิสิกส์นะคะ ถ้าเราวางฝั่งไหนแบบว่าหนักเกินไปอ่ะ มันก็จะเอียงไปฝั่งนั้นนะ ถือว่าสมจริงสุดๆ ไปขับไปเรื่อยๆจนกว่ารถเราจะโอเคขึ้นนะคะ เอ้ย เดี๋ยว ตรงนี้มันมีอะไร มีหลุมอากาศเหรอ หมุนติ้วอยู่นั่นแหละ หมุนอะไร อะไรวะเนี่ย แปดร้อยหกสิบสี่เหรียญ ทำอะไรได้บ้าง มีกระจกรถด้วยค่ะทุกคน กันแมลง เกมนี้มีแมลงด้วยเหรอ บล็อกคาร์บอนเหรอ ลองดูไหมคะทุกคน ร้อยห้าสิบ เอามาทำอะไรอ่ะ อ่ะ เราลองเอามาสองอัน นี่ไงปิดท้ายรถ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ รถเราก็จะเป็นสีที่ไม่ใช่รถไม้แล้วค่ะ เออ มันก็สวยขึ้นนะคะทุกคน สิ่งที่เราอยากได้คือ นี่ ถังน้ำมันที่มีประสิทธิภาพ หกร้อยห้าสิบ เหรียญ มาขายเถอะ เย้ ซื้อเลย เย้ เฮ้ย แบบแพ็คคู่ ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง ไปเลย รอบนี้เราไปได้ไกลมากขึ้นแน่ๆ ไปเลย เออ น้ำมันเรามีเยอะขึ้น ไปค่ะ ปึ๊บ เท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะ เฮ้ย เราขึ้นมาถึงเนินนี้เลย โอ้ my god โอ้โห เฮ้ย เรามาได้ไกลสุดเลย สองร้อยยี่สิบแปด ตบมือให้ศาสตราจารย์ ดูไว้เด็กๆของจริง เขาเล่นกันอย่างนี้ ตรงนี้เนี่ยควรจะเป็น หลังคา เขาเรียกว่าเป็นขอบรถแล้วกันนะ เป็นโครงรถขึ้นมาได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ โอ้โห บล็อกหมด นี่ไง ถ้าเกิดว่าเรานั่งตรงนี้แล้วมองเห็นปะ ถ้ามองไม่เห็นเราอาจจะต้องพังอันนี้ทิ้ง แล้วก็วางนี่ ให้มันสมดุลนะคะ เป็นไง รถเราสมดุลปะ แล้วก็วางตรงนี้เพิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย สวยอยู่ สวยตรงไหนเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไร สร้างรถหรือสร้างบ้านก็ไม่รู้เนี่ย ต่อกันไป วางดีๆสิ เอาแล้วจะไปทับเพื่อนทำไมอ่ะ มันทับเพื่อนได้ด้วยอ่ะ ไปค่ะ เริ่มขับรถกันเลย Let's go บูนเออ เราได้เครื่องยนต์มาเพิ่ม เราได้เครื่องยนต์มาเพิ่ม เอ้ย อยากขึ้นเนิน ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น โอเค ไป ไปต่อ ไปต่อ เอาละ ลงทางลาดกันค่ะทุกคน เดี๋ยว ไม่ใช่ทางลาดนี้ <laughs> ต่อหลังรถมาแบบนี้ ปิดกั้น ปิดกั้น หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โอเค รถเราต่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาน้ำมันออกก่อนเพื่อวางให้สวยงาม สองฝั่ง เฮ้ย วางให้มันสมดุลนะคะ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 โอเค หุ้ย มันพอดีอะไรขนาดนี้อ่ะ กระจกนี่ เราแปะข้างหน้าตรงนี้ ได้ปะอุ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย รถเรามีกระจกอ่ะ เฮ้ย เราซื้อล้อปีศาจมาเลยค่ะ โอ้ ล้อใหญ่มาก เราไม่เคยได้มาก่อน โอ้โห โคตรใหญ่เลย ไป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  เออ เอ้าเดี๋ยว ล้อเราไปไหนอะ ล้อหาย ล้อเราอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว ขับชนคนอื่นไปทั่วเลย นายเราขอโทษนะ ขอโทษ สิ่งที่จะแก้ปัญหาได้คือการ คือการพังอันนี้ทิ้ง อ่ะ เอาออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ วางล้อดีๆ แล้วเราก็ใส่ล้อไปตรงนี้ ปึ๊บ เฮ้ย เท่ากันปะ โอเค เท่ากันเนาะ ล้อสองข้างตรงนี้ มีผู้โดยสารแวะเวียนกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย เออ เห็นปะ รถเราเท่ ใครๆก็อยากนั่ง ไปด้วยกันป่ะน้องสาว หึ ไปกับศาสตราจารย์ไหม สงสัยจะไม่ไปอะเนาะ ไป เออ หลบพี่น้อง มอไซค์ทั้งหลาย รถใหญ่ออกเดินทาง มาค่ะ เราสร้างแบบจริงจังสุดๆเลยเนี่ย Let's go วิว สนุกสุดยอดจริงๆเลย นี่ไงตรงนี้ แล้วก็ต่อไปนี้ เออ นี่แหละ นี่แหละ นี่เป็นยังไง เนี่ย แล้วก็มีกระจกข้างๆเห็นปะ ปึ๊บ อ่า เรามีหลังคาแล้ว และเราสโลปลงมาตรงนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทุเรศมากเลยเนี่ย ทุบออก ปึ๊บ สลับที่กัน นี่ เขาเรียกว่าไฟท้าย อ่ะ โอเค ไปกัน ขับรถ ฟิว เฮ้ย รถสวยอ่ะเนี่ย เออ รถดูเป็นรถยนต์อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชนทำไมอ่ะ อย่าชนดิ เอาใหม่ ไม่ยอมแพ้ เราสร้างรถเก่งก็จริงอ่ะ เราต้องขับรถให้เก่งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าขับรถไปชนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย แล้วมันบังคับซ้ายไม่ได้อีกแล้ว โอ้ my god โอ้ย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับรถหมูคู่ใจของศาสตราจารย์บีนามสกุลพอใจอย่างยิ่ง อ่ะสำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายนะ